สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องมุนวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะพามาเล่นเกมยิงปลานะคะที่เป็นรูปแบบ ไดโนเสาร์นะคะทุกคนค่ะชื่อเกมว่าไดโนเสาร์ไทคูนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพกทุนมาที่400 บาทนะคะทุกคนเราก็จะ ทำไงต่อดีเรา ขอล็อกเลยละกันนะคะทุกคนค่ะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจะอัปเดตให้ทุกวันเลยนะคะพี่ค่ะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะอยากลองเล่นลองตามก็สามารถไปลองไปตามกันได้เลยใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะจ๊ะหรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะทุกคนค่ะบอกเลยว่าน้องจะนำคลิปใหม่ๆมาให้ดูเกมใหม่ๆไม่ใช่คลิปสิ เกมใหม่ๆมาให้ดูนะคะอาจจะไม่ใหม่มากอาจจะเก่าแต่ว่าเอามาลองเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนอันนี้คืออะไรจ๊ะเนี่ย อ๋อให้กดเอากดไปค่ะทุกคน เกมนี้น้องก็เพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะ มันมานานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะคะก็จะมาเล่นให้ดูเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนจ๋าเอามาเราก็ยิงไดโนเสาร์ไปเลยนะคะเป็นเกมยิงปลาที่แบบว่าเป็นรูปแบบไดโนเสาร์นะทุกคน บอกเลยว่า สนุกเหมือนกันนะคะมันเหมือนกันแล้วก็ง่ายเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเห็นไหมทุกคนโอ้โหแป๊บเดียวได้มาเท่าไหร่แล้ว800ทุกคนเป็นไง ทุน400 บาทนะคะทุกคนค่ะใครที่สนใจอยากลองเล่นลองตามรีบตามกันได้เลยนะจ๊ะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่โอ้โหรัวๆเลยว่ะทุกคนรัวไปอีก ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะจ๊ะหรือว่า @at48 กันเข้ามาได้เลยนะฝากครั้งแรกแค่100 บาทครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเธอนะจ๊ะ1 บาทก็สามารถฝากได้นะคะทุกคนค่ะเอามาเราก็ยิงกันไปเรื่อยๆยิงตัวไหนก็ได้นะคะทุกคนค่ะยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะทุกคน ตัวเล็กตัวน้อยยิงไปได้เลยนะจ๊ะ ยิงไข่หน่อยคืออะไร ได้มา70อ๋อเพิ่มอัตรานะคะทุกคนเป็น 20% นะคะทุกคน ก็ได้อยู่นะ เพิ่มไป 20% เลยนะคะทุกคนค่ะเราต้องยิงให้มันตุยให้มันแตกนะคะ มาเราก็ยิงกันไปเรื่อยมันก็จะมีตัวหลายๆตัววิ่งออกมานะคะทุกคนค่ะเดินออกมาเยอะแยะเยอะแยะให้เรายิงนะคะทุกคนเราก็ยิงกันไปเลยอันนี้คืออะไรจ๊ะ ช้างแมมมอสคืออะไรอ๋อ เป็นช้างแมมมอสแบบนี้เหรอชาร์จแบตว่ะช้างแมงมอสนะคะทุกคนเป็น big bonus นั่นเองนะจ๊ะถ้ายิงตุยเราก็ได้นะคะถ้าเรายิงแตกเราก็ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า แต่ก็ไม่น่านะก็ยากอยู่นิดนึงเพราะเรายิงคนเดียวนะคะทุกคนค่ะถ้ามีเพื่อนมายิงด้วยก็คือจะดีมากเลยอ่ะมาเราก็ยิงกันไปเรื่อยๆอุ้ยบีอุ้ยคูณ7ว่ะทุกคนได้มา280ตอนนี้คือขึ้นมาเป็น 1,300 แล้วนะคะทุกคนค่ะยิงไปเลยค่ะทุกคนค่ะยิงตัวไหนก็ยิงไปเลยนะจ๊ะ ยิงไปเลยฉ่ำๆจุกๆฉ่ำๆอ๋อจะมีแบบเป็นเงินแล้วก็เป็นอะไรอะเป็นตัวคูณนะคะทุกคน เกมนี้นะคะอยู่ที่ค่าย JILI นะคะทุกคนค่ะใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็รีบไปตามกันได้เลยเด้อใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะจ๊ะหรือว่า @at48 กันเข้ามาได้เลยเรามีโบนัสไทม์สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะคะทุกคนอุ้ยคูณ300ทุกคนค่ะ bet 2คูณ300อุ้ยเสียดายนะเนี่ย เสียดาย bet 2คูณ300โอ้โห ตอนนี้เราขึ้นมาเป็น1,800แล้วนะจ๊ะ ขึ้นมาเป็น1,800แล้วทุกคนค่ะ ทุน 400 บาทของเราจะได้กำไรหรือขาดทุนทุกคนมารอลุ้นกันได้เลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่อยากเป็นมือโปรนะคะ เรามี bonus time สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เกมยิงปลา bonus time สำหรับเกมยิงปลานะคะ เรามีแจกให้ทุกวันนะคะ มีทุกค่ายทุกเกมเลยนะคะ ใครสนใจรีบตามได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะคะทุกคน มาได้อันนี้อีกแล้วเหรอ เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะคะ 20%นั่นเองนะจ๊ะทุกคน มาขอหนักๆ ขอหนักๆวิ ไดโนซอรัส ไดโนโซรัส <laughs> พูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ มาเราก็ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยิงตัวเล็กตัวน้อยยิงไปได้เลย ตัวใหญ่ก็ นานๆทียิงละกันนะทุกคน ขออนุญาตใช้ขวานละกันนะทุกคน เพิ่มอัตรานะคะ ยิงไปเรื่อยๆเลยว้ายกำไรหดหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อุ๊ย อะไร อุ๊ย ได้ไดโนเสาร์ค่ะทุกคนค่ะ240อุ๊ย ได้มาอีก160เลิศว่ะอุ๊ย ได้มาอีก320นะคะทุกคน โอ้โหกำไรยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ กำไรเรายังอยู่เหมือนเดิมอุ๊ยอยากได้จังเลยช้างแมมมอธเนี่ย ตั้ง3เพาเลยนะทุกคน ช้างแมมมอธ3เพาค่ะทุกคนค่ะวันนี้ ไม่น่ารอดนะ ช้างแมมมอธเราวันนี้ เราอะไม่น่ารอดนะคะ ยิงมันไม่รอดไม่รอดแน่นอน เราก็ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครที่อยากลองเล่นลองตามรีบตามกันได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่อยากเป็นมือโปรนะคะ ก็ไปตามกันได้เลย ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่เด้อ อะยังไงจ๊ะ พอไหมทุกคน1,900แล้วนะ มันเปลี่ยนฉากแล้วทุกคน อุ้ยเปลี่ยนฉากแล้วจ้ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอพอแค่นี้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า